สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการซ่อมรองเท้า sneaker กันนะครับผม ก็ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าจะมีรอยแผลจากการใช้งานนะครับผมก็จะเป็นช่วงหัวรองเท้าแล้วก็รอบๆรองเท้านะครับ โอเคแล้วก็สำหรับตัวรองเท้าเนี่ยก็ขอให้ตัวโครงตัวพื้นยังดีอยู่นะครับก็สามารถฟื้นฟูพื้นผิวเพื่อกลับมาใช้งานได้อีกครั้งนะครับผม โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราใช้สีของ Halopen นะครับรุ่น Lector Color Repair นะครับผม ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็น อีกข้างหนึ่งที่ซ่อมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวแผลก็จะหายไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เราจะเพ้นไว้ ทำเป็นอีกคลิปแล้วกันนะครับผม โอเค แล้วก็งานรองเท้าก็อย่าลืมอัดกระดาษให้รองเท้าตึงก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาซ่อมช่วงหัวรองเท้ากันนะครับ แล้วก็ลงงานประมาณ 5-7 ชั้นนะครับรอแต่ละชั้น แห้งห่างกันประมาณ 10 นาทีนะครับผม แล้วก็เรียบร้อยแล้วก็รอ 12 ชั่วโมงก็สามารถใช้งานได้นะครับ โอเคครับ หลังจากที่รอ 12 ชั่วโมงเรียบร้อยนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าตรงแผลถลอกลึกตรงหัวรองเท้านะครับแล้วก็ตรงบริเวณด้านรอบพื้นพาดส่วนสีขาวเนี่ยก็จะหายไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราตรงนี้จะมาเปลี่ยนเป็นสีเดียวกันกับตัวนี้นะครับอันนี้แล้วก็ สีของ Halopen นะครับก็จะมี 6 เฉดนะครับก็จะมีสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินสีดำสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลนะครับแต่ละสีสามารถผสมกันสร้างเฉดใหม่ได้นะครับผม โอเค แล้วก็อันนี้ตรงส่วนของส้นรองเท้าก็จะแผลหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็เรียบร้อย นะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา ซ่อมตรงพื้นผิวตรงนี้กันนะครับ ก็ลงประมาณ 5-7 ชั้นนะครับรอแต่ละชั้นแห้งห่างกันประมาณ 10 นาที นะครับเรียบร้อยแล้วก็รอ 12 ชั่วโมงก็สามารถใช้งานได้ครับผม โอเคครับก็ตามขั้นตอนนะครับผม โอเคครับหลังจาก12 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าพื้นผิวที่เป็นแผล ถลอกลึกในช่วง การซ่อมนี่ก็จะหายไปพร้อมใช้งานได้อีกครั้งนะครับก็จะมีแผลตรงนี้แล้วก็ตรงบริเวณปื้นนี้นะครับ โอเคตอนนี้ก็พร้อมใช้งานได้อีกครั้งแล้วนะครับผม นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสาธิตกันสักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ ตรงอันนี้ก็จะเพ้นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะสาธิตกันบริเวณที่เพ้นแล้วกันนะครับก็จะดูง่ายหน่อย นะครับ โอเค ก็ โอเคก็ไม่ลอกไม่ร่อนนะครับผมหลังจากที่ใช้ในงานซ่อมแล้วก็งานเพ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ ใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสาธิตกันเพิ่มสักเล็กน้อยนะครับก็จะเป็น อันนี้จะเป็นกระเป๋าใบที่ ได้มีการซ่อมพื้นผิวแล้วก็เพ้น ไว้นานแล้วนะครับอันนี้ก็จะใช้ในการสาธิตในประมาณ20กว่าคลิป 24-25 คลิปก่อนสามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ ก็เราจะมาสาธิตเพิ่มกันสักเล็กน้อยนะครับ ก็ไม่ลอกไม่ร่อนนะครับผมหลังจากที่ใช้ในงานซ่อมหรืองานเพลแล้วเนี่ย ก็สามารถใช้กันได้ยาวๆเลยนะครับ ก็ฝากสีของ Halo Pen ด้วยนะครับ รุ่น Lector Color Repair นะครับ ก็จะมีสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน สีดำ สีขาว แล้วก็สีน้ำตาลนะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ